จ่ายเบี้ยประกันรายปีกับรายเดือนต่างกันยังไง วันนี้เราจะมาบอกค่ะ สมมุตินะคะว่าเราจ่ายค่าเบี้ยประกันเป็นรายเดือนอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ปีหนึ่งก็จะตกประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเนาะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาจ่ายเบี้ยประกันแบบรายปีนะคะ ค่าเบี้ยก็อาจจะถูกลงมากว่ารายเดือนนะคะ เช่นอาจจะตกปีละประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท อะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เพราะว่าถ้าเราจ่ายเบี้ยเป็นรายปีเนี่ย ทางบริษัทเขาจะมีส่วนลดให้ค่ะ สรุปนะคะ การจ่ายเบี้ยประกันรายปีหรือว่ารายเดือน ความคุ้มครองของแผนประกันของคุณเหมือนกันทุกประการค่ะ ไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไรเลย จะแตกต่างกันก็แค่ตรงที่ว่ารายปีมีส่วนลดให้ จ่ายค่าเบี้ยอาจจะถูกกว่า แต่ผลประโยชน์ทุกอย่างเหมือนกันทุกประการค่ะ ฟังดูแล้วรายปีก็เหมือนจะดีกว่าใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะรายเดือน รายปี รายหก